เอ๊ะเอ๊ะ จัสติน
Sorry ass D J.
โอ๊ยเกอร์โอ๊ยเกอร์ ทำไมทำแบบนั้นนะลูกมันเผ็ด โอ้โห มันไม่ได้ลูกมันไม่ได้พี่จัสตินก็ให้แม่กินข้าวแบบมีความสุขเถอะนะไปไปไปพวกหนูกินไม่ได้แกงอ่อมอะไรพวกนี้หนูกินไม่ได้นะเกอร์ จะเช็ดมือก่อน น่ะน่ะน่ะมาอีกแล้ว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  เอ๊ะเอ๊ะ จัสตินจัสตินก็อีกตัวหนึ่งอะเนี่ย ไปหนูกินไม่ได้ ไป ให้แม่กินข้าวก่อนลูกหนูกินข้าวกันไปแล้วไงหนูอิ่มกันไปแล้วหนูอ่ะ พี่เกอร์กับพี่จัดอิ่มกันไปแล้วนะลูกนะ ให้แม่กินข้าวก่อนนะไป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  อันนี้ก็ขี้อีกโอ้ยชีวิตฉัน ก็จะทำอะไร อืม ไม่ได้นะจ๊ะเกอร์เออไม่ได้นะไม่ได้นะ อ่ะนั่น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  ไม่ได้หนูกินอาหารคนไม่ได้ลูกนะคะ ก็กินอาหารคนไม่ได้นะคะมันจะอร่อยแค่ไหนหนูก็กินไม่ได้ เข้าใจไหมอาหารนกมันจืดใช่ไหมอ่ะนั่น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 ไงน่ะหนูกินได้แค่นั้นน่ะที่หนูคาบไปเมื่อกี้อ่ะเนี่ยอืม นั่นแหละกินตรงนั้นเอาโอเค พี่จัดกับพี่เกอร์เนี่ยมันกวนแม่จริงเอ้าไปนู่นน่ะน่ะไปนู่น เอ๊ะนั่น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 ไม่ได้ลูกหนูจะไปกินหมูไม่ได้ไอ้เกอร์ ไปไปไปยืนยืนในที่ของเกอร์จัสตินก็อะไรเนี่ยแม่ขอกินข้าวก่อนทำไมวุ่นวายกันแบบนี้ฮะ ไป ขอกินข้าวก่อนเนี่ย แกงอ่อมเป็นเหตุนะคะทุกคนนุ่นไม่เคยได้นั่งกินข้าวดีๆกับเขาหรอกสองตัวนี้ดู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 มันเหมือนลิงอ่ะทุกคน ไปจัสติน ลงละลงละลงละทุกคน ลงละแล้วก็จะมุ่งมาที่ อืมมุ่งมาที่แกงอ่อมอืมเห็น เห็นมุ่งเห็นมันถือไม้อยู่ โอ้ยอะไรของจัสตินเนี่ย อะไรลูกอะไรอะไร ไปไปก่อนแม่ขอกินข้าวก่อนโอ้ยแต่ละตัว ไม่เคยได้กินดีเลยนะเนี่ย อ่ะเกอร์อีกตัว ไปลงไป นะโอ้ยมันจะกินหมูอีกแล้วทุกคนนกอะไรกินหมูวะ มันกินเข้าไปแล้วนิดนึงด้วยไม่ต้องโอ้โหเกอร์เกอร์มันเป็นสายแซ่บนะคะทุกคน